เราไม่มีปลายทาง หรือจุดหมายที่ชัดเจน
อืม
รู้สึกเหนื่อยทางด้านจิตใจ เพราะมันไม่มีแรงดึงจากข้างหน้าที่คุณจะมองเห็นว่าทำแล้วได้อะไร ทำแล้วเมื่อไหร่จะได้ ต้องทำอีกนานแค่ไหน
อืม
Welcome to Everything Everywhere Podcast.
ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับ Burnout Syndrome นะครับว่ามันเกิดมาจากอะไร มันมีที่มาไงและวิธีแก้ปัญหาวันนี้ผมก็ได้เชิญพี่หยางมาคุยกันอีกแล้ว สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
เสื้อสีสวยมากเลยวันนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเป็นเสื้อที่ทำงานหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ครับผม
พี่ทำงานชุดชุดนี้เลย
ใช่
อ๋อโอเค อยากจะถามพี่หยางว่าภาวะหมดไฟเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะพูดแบบเจาะจงเลยว่า
ครับผม
เบิร์นเอาท์ เนี่ย หรือว่าภาวะที่ใครคนหนึ่งหมดไฟเกิดมาจากสาเหตุอะไรเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็ยังอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากๆ เพราะต่อให้จะเป็นภาวะการหมดไฟ
อืม
ก็คือเคยมีความตั้งใจกับอะไรบางอย่างมากๆ
อืมครับ
แล้วอยู่ๆมันก็หายไปเลย หรือว่าอาจจะแบบตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร
อืม
และพอมองกลับไปไม่รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแบบเนี้ยมันนานมากแล้วก็มีได้เหมือนกัน
อืม
มันเหมือนกับว่าเคยคึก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 มา
ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็หายวูบลงไป หรือรู้สึกว่าเลื่อยเปื่อยแบบเนี้ยมานานมาก แล้ววันนี้ถามตัวเองก็ยังเลื่อยเปื่อยต่อไปอีก
อืม ครับ
มันคือภาวะของการที่เราไม่อยากทำอะไรแล้ว เราอยากจะพักอะ เราเหนื่อยมาก เราเครียดมาก
อืม
ซึ่งสิ่งนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นอาการที่ถูกแสดงออกมา
ครับ
ในชีวิตของเราณตอนนี้ก็ได้ แต่ผมก็อยากจะมาแบบมาอธิบายให้ให้ได้เข้าใจ
ครับ
ในมุมของเชิงจิตวิทยาบ้างว่าจริงๆการเบิร์นเอาท์เนี่ยหรือว่าความเหนื่อย
ครับ
การที่เราแบบไม่รู้อยากจะทำอะไร หรือว่าไม่อยากทำอะไร ไม่อยากทำต่อแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
มันอาจจะมาจากความเหนื่อยทางกายภาพ คือคุณเหนื่อยทางร่างกายจริงๆอ่ะ คุณเหนื่อยกับมัน หรือว่าคุณรู้สึกเครียดกับมันคุณเบื่อกับมัน
อืม คือสาเหตุหลักส่วนมากมันเกิดมาจากเริ่มมาจากร่างกายเราอย่างเงี้ยครับ
อาจอาจจะไม่ใช่เรียกว่าสาเหตุหลัก มันมีที่มาจากร่างกาย
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวของเราอะมีอยู่สองส่วนเท่านั้นแหละ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างเอ่อในตัวของเราอะมีอยู่สองส่วน
ครับ ครับ
ทางด้านดีและด้านไม่ดีนะ
ครับ
หนึ่งคือร่างกาย สองคือจิตใจ
อืม
สองส่วนนี้เท่านั้น
อืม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 
ผมเลยบอกว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ย มันมาจากความเหนื่อยล้าที่คุณแบบใช้ชีวิตมา
ครับ
แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นทางกายภาพ คุณแบบรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาก
อืม
หรือทางด้านจิตใจ
อืม
ก็คืออาจจะเป็นของคนส่วนมากที่ว่า
ครับ
เดินไปอยู่ตอนเนี้ยเดินเดินทางหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่เปรียบเทียบอะครับผม
ครับ
ก็รู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่ดี ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลที่ตัวเองต้องการ
อืม
เคยได้ยินคำนี้ไหมว่า
อืม ไม่เคยครับ
การใช้ชีวิตอะมันเหมือนกับการเดินทาง
ครับ
การใช้ชีวิตเหมือนการเดินทาง
อืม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 
แต่การเดินทางที่ไกลที่สุด
อืม
คือการเดินทางที่ไร้จุดหมาย
อืม
มันเหมือนกับว่าพอเราใช้ใช้ชีวิตหรือเราทำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เราไม่มีปลายทาง หรือจุดหมายที่ชัดเจนอ่ะ
อืม
อันเนี้ยคุณจะ burnout อย่างง่ายเลย และ burnout โดยที่ไม่มีสาเหตุด้วย
อืม
รู้สึกเหนื่อยทางด้านจิตใจ เพราะมันไม่มีแรงดึงจากข้างหน้าที่คุณจะมองเห็นว่าทำแล้วได้อะไร
ครับ
ทำแล้วเมื่อไหร่จะได้ ต้องทำอีกนานแค่ไหน
อ๋อแสดงว่าสาเหตุส่วนมากที่คนเขา burnout เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำสิ่งนั้นอยู่แล้วเขารู้สึกมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำใช่ไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเราทำสิ่งที่เรามีความสุขอ่ะมันก็ทำได้เรื่อยๆทุกวันถูกไหม
ใช่ ซึ่งจริงเนี้ยไอตัวว่าความสุขเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ผมจะพูดต่อแล้วมันเป็นประเด็นที่สำคัญ
อืม ครับ
คนเราส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
มักจะมองหาในสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข
ใช่ถูกต้อง
อืม อันเนี้ยเราคิดว่าเราอยากทำ เพราะเราคิดว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้ว
อืม
มันจะสร้างความสุขให้กับเรา
อืม
เห็นไหม
อืมอืม
นั่นคือคน เอ่อ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มอง
ครับ
แน่นอนว่าพอทำไปเรื่อยๆ ต่อให้เราทำมัน แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วเราไปทำมัน แล้วเรามีความสุขเนี่ย
อืม
ความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกๆครั้งไป แต่ความสุขจะเกิดขึ้นทุกครั้ง ถ้ามีผลลัพธ์เกิดขึ้น
อืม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 
ผลลัพธ์เนี่ยคือคำตอบหรือเป็น keyword เลย
ครับ
เพราะถ้าเกิดคุณทำอะไรก็ตาม
ครับ
มันมี result มีผลลัพธ์
ครับ
หรือมีการพัฒนา
ครับ
ที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ที่ดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว
ครับ
โอกาสการ burnout ของคุณเนี่ยทางด้านจิตใจจะน้อย แต่แน่นอนว่าความเหนื่อยความล้าทางร่างกายอาจจะมี แต่ถ้าเกิดคุณเหนื่อยร่างกายคุณก็แค่นอน
อืม อืม
แต่คุณเหนื่อยด้านจิตใจอ่ะ มันไม่ได้แค่ให้คนให้กำลังใจคุณ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้สึกดาว รู้สึกแย่ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกเบิร์นเอาท์
ครับ
คนรอบข้าง คนที่คุณรัก เขาเป็นห่วง เขาอาจจะไม่ให้กำลังใจกับคุณ กำลังใจมันเป็นเหมือน สำหรับผมมันเป็นเหมือนหยดน้ำอะ
อืม
ที่ดีนะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณมันแห้งเหือดอะ หนึ่งหยดก็คือสุดยอดเลย แบบมันจะรู้สึกดีอะ
อืม
แต่มันไม่ใช่เหมือนกับผลลัพธ์
ครับ
ผลลัพธ์มันจะเป็นเหมือน
สายน้ำ
ถ้ากำลังใจเหมือนหยดน้ำ
อ่าอ่า
ใช่ ผลลัพธ์จะเหมือนแบบสายน้ำหรือถังน้ำที่มันสาดเข้าตัวคุณฟุ่ม
อืมอืมอืม
คุณจะรู้สึกมีแรงคือแรงสู้อีกทีหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์นั้นเนี่ยมาจากการลงมือทำที่ให้เกิดในสิ่งที่คุณอยากจะเห็น
ครับ
ผลลัพธ์จะเป็นสำหรับผม result หรือว่า success
อืม
จะเป็น killer
ครับ
of burnout เลย เป็น เป็น killer of เอ่อ burnout syndrome
success คือ
ความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะมา
อื ม อืม
กำจัดการ burnout ของคุณได้แน่ๆ ฟังแบบเนี้ยคุณอาจจะใช่เหรอ แต่จริงๆเราก็อยากมีผลลัพธ์เราก็อยากสร้างผลลัพธ์แล้วมันก็อาจจะมีผลลัพธ์บางอย่างที่เราตั้งเอาไว้อะ
ครับ
แต่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ทริคของมันอยู่ตรงนี้ครับผม บางทีผลลัพธ์อะที่คุณตั้ง
อืม
มันอาจจะไกลเกินไป
ครับ
แล้วมันอาจจะต้องให้คุณใช้เวลานานเกินไปในการที่คุณจะ achieve มันหรือว่าทำให้มันสำเร็จ
ครับ
แต่คุณอาจจะล่วงตรงนี้ไปก่อน ล่วงระหว่างทางไป
ครับ
พอมันล่วงระหว่างทางไป คุณก็รู้สึกว่าแบบทำแล้วมันไม่เกิดผล วิธีมันคือการคุณขยับผลลัพธ์หรือปลายทางของคุณให้มันใกล้ขึ้นมาหน่อย
อืม
ใกล้เพื่อให้คุณเห็นว่าคุณทำไปแล้วมันเกิดผลลัพธ์ขึ้น แล้วคุณจะได้รู้สึกกับสิ่งที่คุณได้ทำเพราะอะไรก็ตามที่มนุษย์เราทำถ้าเราทำไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับมานะ
ครับ
ไม่ได้เป็นเงินทองนะ แต่เป็นผลลัพธ์ที่คุณอยากจะเห็นนะ
อืม ครับ
เช่น คุณพูดอะไรไป ตั้งใจจะพูด แต่คนนึงไม่ฟังคุณ
ครับ
คุณก็เหนื่อยที่จะพูดอ่ะ คุณก็ไม่อยากจะพูดกับเขาถูกป่ะ
อืมๆ อืม
simple แค่เนี้ย มันยังเกิดขึ้นกับความรู้สึกเราได้เลย
อืม
แล้วสิ่งที่คุณทำในชีวิตประจำวันหรือความฝันที่คุณกำลังทำกิจวัตรที่คุณใช้ล่ะ
ครับ
มันใหญ่กว่าแค่บทสนทนาสั้นๆแบบนี้นะ
อืม
มันก็เลยจำเป็นจะต้องวางเป้าหมายหรือว่าวางผลลัพธ์อะเข้ามาให้ใกล้ เพื่อให้คุณทำมันง่าย
อ๋อ
พอทำง่ายมันก็เกิดผลลัพธ์ได้ง่าย พอเกิดผลลัพธ์ได้ความรู้สึกของคุณจะดี
ครับ
คุณก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ
อืมคือ
แล้วมันก็ไปต่อได้
คือวางแบบทีละ step เป้าหมายทีละ step ก้าวหนึ่งก้าวบันไดหนึ่งขั้นก่อน
ใช่ ใช่ครับผม วางให้มันบันไดหนึ่งขั้นก่อนใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดขั้นแรกที่คุณวางไปมันสูงไปอ่ะ คุณกดมันลงมาหน่อย
ครับ
ให้มันต่ำลงมาหน่อย ให้มันเตี้ยลงมาหน่อย
อืม
ให้คุณสามารถก้าวมันได้อย่างสบาย ไม่ต้องเขย่งแบบสุดๆ เพื่อที่จะขึ้นไป
อือ ๆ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 
เพื่อที่คุณจะทำให้สภาพจิตใจและความรู้สึกของคุณ ยังประคองความรู้สึกที่ดีต่อสิ่งที่คุณทำได้
อ
อืย่าไปวางไกลๆ
ม
ความผิดพลาดของเรา ผมเข้าใจนะ
ครับ ๆ
ถ้าเกิดเราวางเตี้ยมากอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่ได้กระจอกแค่นี้ คุณทำได้ดีกว่านี้ เมื่อก่อนคุณทำได้มากกว่านี้
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
แต่คุณต้องฟังนะ เมื่อก่อนมันใช่ แต่ณวันนี้ ตอนนี้โมเมนต์เนี้ย คือคุณทำไม่ได้อะ แล้วคุณต้องแก้ปัญหานี้
อืม
โดยการที่ลดในสิ่งที่คุณสามารถเคยทำได้ ให้มันง่ายขึ้นมาหน่อย
อืม ครับ
มันไม่เสียหายอะไรนะ แต่ถ้าคุณคุณยังติดกับอยู่ความคิดที่ว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ผมได้เก่งกว่านี้ เคยทำได้ดีกว่านี้
ครับ
แต่วันนี้คุณทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อืม
คุณหนักกว่านั้นอีกนะ
ครับ
คุณหนักกว่าที่วันที่คุณเคยทำได้มาเยอะมากๆเลยหรือกับการที่คุณกดให้มันเตี้ยลงมาหน่อย
อืม
ให้มันง่ายขึ้นมาหน่อย
อืม
นะครับผม อันนี้มันก็เป็นเรื่องสภาพจิตใจที่คุณรู้จักวิธีการวางความคิดตัวเองให้มันใกล้เข้ามาหน่อย แล้ว take action ให้มันง่าย
ครับ